ทุกคนไปซื้อมะพร้าวมาหนึ่งลูกนะคะ <laughs> หมวยกินไปแล้วหน่อยหนึ่งนะ น้ำก็ ก็ถือว่าไม่หวานมาก แต่ว่าพอกินได้แล้วทุกคน กำลังจะแกะเนื้อนะคะ เนื้อมะพร้าวกิน นี่ทุกคน คุกกส มะพร้าว อืม อร่อย อยากกินมากเลย ไม่ได้กินมานานแล้วมะพร้าว อร่อยจังเลย มันเป็นแบบมะพร้าวเจลลี่อะนะ เจลลี่คุกกส อืม อร่อย อืม ด้านในก็ยังมีเนื้ออีกนะ
Tjena.
แกะกินเลยครับ
Nej.
สวัสดีครับลูก
Har ni suttit här hela tiden?
Jag sitter och väntar på dig.
Jaha.
อืม
Inte.
หมดแล้วค่ะน้ำ
Här får jag klart, jag kan kolla klart på avsnitt.
Ja. Jag sitter och väntar på dig i onödan, vad tänkte jag säga.
Ja, typ.
Man knallar bort igenom de andra.
Är de på andra sidan?
Ja, man knallar bort. Jag och Nadja och så kommer Patch och Kristoffer.
Ja.
อื
Ska jag
ม
därför gå och fråga om handduk eller?
อ๋อ jag ska ta med det och, och få be เอาแว่นตาดำน้ำ โอ้ สองพี่น้อง
Men det blir en semester i semestern.
สองพี่น้องนอนเป็นปลาวาฬเลย <laughs> ปลาวาฬ ปลาวาฬสวีเดนนะ โอเคไปดูทูเบียสก่อนทูเบียสดำน้ำอยู่ตรงไหนอะ อยู่นู้นลูกชาย นี่ค่ะทูเบียส
Jo då, det är
ลูกชายพี่ชายอยู่ตรงนี้ เห็นหรือเปล่าคะนั่น ลูกชายของพี่ชายอยู่ตรงนี้หมวยมานั่งตรงนี้นะเอารองเท้ามา โอ้ให้ รองเท้าจะไปแล้วทุกคนไปเก็บรองเท้าก่อน แหมนั่งสบายเลยเนาะ <laughs> ติ๊กเนี่ย เอา
แล้วก็นั่งไม่ได้นะกลมนะ
เจ๊ไม่ลงน้ำเหรอเจ๊
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
<laughs> เรายินมองกันนะเหรอ
Ja, jag håller på.
มานั่งข้าง ข้างๆอย่างเงี้ยทุกคนสภาพอ่ะให้ดูทะเลนี่ โอเค นั่งแบบนี้เลยนะคะนี่ <laughs> อยู่แบบนี้ โอ้ย เสียดายจังเลยลืมเอา GoPro มา ลงน้ำไม่ได้ โทรศัพท์มือถือเนาะ ไม่อยากจะทดลอง <laughs> ความอึดของกันน้ำของ iPhone นะ ไม่อยากจะเสี่ยงเนาะ
Han älskar sånt där.
นี่ราดหน้าซีฟู้ด ของพี่ติ๊กราดหน้าปลาหมึก
Socker om du vill.
อันนี้ของคอน
Det här är lite syrligt då och starkt.
นี่กับแชนกินราด หน้าหมูสับแชนกินเหมือนกัน เลยเหมือนพี่
Men du kan smaka först.
ชายเลย นี่สองพี่น้องหน้าตาเหมือนกันไหมคะ เป็นพี่ชายเขา อันนู้นแม่กับนาเตียก็ราดหน้าไก่ สองคน
Snodde den där? Det var ju ett däck.
สองหนุ่ม ยังไม่ได้เลย
Tobbe, kan du skicka en sked och en gaffel där?
ครับแซนด์วิชยังไม่ได้ต้องคอยก่อน สองหนุ่ม
För livet.
ยอด
Ja, men på med ögonen för fan och peppar så lugnt.